สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคียจะแกงเผ็ดผักกาดค่ะ ผักกาดเขียวหรือว่าผักตัวชาย เอ่อ ที่เขาเอาไปดองอะค่ะ ที่เขาเอาไป เอาไปเอาไปไว้ดองอะ แต่เคียจะแกงสดๆ ไปดูกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ แกงกะ แกงป่า ผักกาดเขียว ใส่หมูสามชั้น ไปดูเลยค่ะ แกงป่าผักกาดเขียวนะคะ แกงป่าผักกาดเขียวหมูสามชั้น ผักกาดเขียวหรือตัวชายนะคะ ที่เขาเอามาดองนะคะ ที่เอาไปดอง ผักกาดดองอะ่ะ เราก็เอาไปต้ม ต้มน้ำเกลือค่ะ ต้มน้ำเกลือล้างความขมเขา แต่เคียแต่จริงๆแล้วเคียชอบขมๆล้างความขม ต้มเสร็จแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นก็จะเขียวแบบนี้นะคะ ใส่ใบกะเพราค่ะ แกงป่า พริกแกงป่า แล้วก็หมูสามชั้นสไลด์บางๆ แกงเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ พริกแกงป่า พริกแกงเผ็ดเรานี่แหละ เชชอบกินแกงป่าเพราะว่าไม่ มันไม่มีน้ำมัน แต่หมูสามชั้นก็มีน้ำมันอยู่แล้ว ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ ผัดกับพริกแกงให้หอม ผักกาดที่เราลวกไว้ใส่ลงไปเลย ลงมาผัดกับพริกแกงให้หอม ผักกาด ผักกาดเขียวหรือว่าตัวฉ่ายนี่หอมนะ กลิ่นเขาหอมอ่ะ เคียชอบ เนี่ยเคียกินมันแหละ ชอบกินเดือดแล้วนะคะ ปรุงรสด้วย ผงชูรสเลยค่ะ ผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ อันนี้พอดีเคี่ยวใส่ลงไปในนี้แล้วมันมีพริกแกงอยู่ก็เลยเอาน้ำลงไปละลาย น้ำปลาค่ะ ทิพรส น้ำปลาคู่ครัว ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะ เพราะว่าพริกแกงใส่เกลือแล้วเค็มแน่เลย ชิมก่อนว่าอร่อยป่ะ อืมอร่อยหอมหอมผักกาด ตามด้วยใบกะเพราเลยค่ะใส่ลงไป เนี่ยเคี่ยวกินหมดแหละใบกะเพราเออผักเผือกนี่เคี่ยวกินหมดแหละ ชอบกินผัก เสร็จแล้วนะคะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะหอมผักกาดมากเลยขอบอกเสร็จแล้วนะคะแกงป่าหมูสามชั้นผักกาดเขียวหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตัวชายค่ะผักกาดที่เขาไว้ดองนะคะ นี่ค่ะ มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ